การดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วน สพฐ Quick Policy สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของโรงเรียนมุกดาวิทยานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามุกดาหาร บริหารงานโดย นายกาญจน์ธนัศฐ์ เติมเกษมศานต์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายพรชัย ทวีโคตร และนายคำแถน สุคำภา รองผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งใช้กระบวนการสภานักเรียนเข้ามามีส่วนร่วม และขับเคลื่อนตามแนวทางนโยบายเร่งด่วน สพฐ Quick Policy สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แบบบูรณาการดังนี้
นโยบายการนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ โรงเรียนมุกดาวิทยานุกูล มีแนวทางการดำเนินงานส่งเสริมทัศนคติที่ถูกต้อง มีความรู้ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมือง มีความยึดมั่นในศาสนา มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ มีการจัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ เช่น กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ รวมถึงการปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม การดำเนินงานโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา หรือโครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ของผู้บริหารและครู ระดับดีเยี่ยมของเขตพื้นที่การศึกษา และระดับดีมากในระดับภูมิภาค ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และรางวัลสนับสนุนการประกวดบรรยายธรรม ระดับจังหวัดมุกดาหาร นโยบายการดำเนินการด้านประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม การจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ เน้นย้ำให้นักเรียนปฏิบัติตนตามหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดี มีค่านิยมที่ดีงาม รักษาวัฒนธรรม เข้าใจในระบบการเมืองการปกครองในสังคมปัจจุบัน สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมทุกรายวิชา รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียนที่จัดขึ้น โดยมุ่งเน้นการอบรมสั่งสอนผู้เรียนให้เป็นคนดี ส่งผลให้ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน มีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตอาสา จิตพอเพียง ปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาที่ตนเองนับถือ และโรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาภาคีดีเด่น ในการขับเคลื่อนการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และจิตอาสา ตามโครงการกล้าแผ่นดินด้วยพลังบวร กระทรวงวัฒนธรรม นโยบายการศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย ทางโรงเรียนมุกดาวิทยานุกูล ส่งเสริมประชาธิปไตยผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียน การจัดบรรยากาศสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนที่เน้นความเป็นประชาธิปไตย ส่งเสริมให้ครูทุกคน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีการสอดแทรกการมีประชาธิปไตยอย่างสม่ำเสมอ สามารถนำความเป็นประชาธิปไตยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ส่งผลให้ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม กิจกรรมบริษัทสร้างการดี ระดับดีเด่น กิจกรรมค่ายเครือข่ายผู้นำเยาวชนไทย หัวใจสตรอง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามุกดาหาร นโยบายการจัดการเรียนการสอน Active Learning โรงเรียนมุกดาวิทยานุกูล มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีการพัฒนาและปรับปรุง เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีการส่งเสริมพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดการเรียนรู้ และการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning เพื่อให้เหมาะสมต่อกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยเน้นกิจกรรมที่หลากหลายและเหมาะสม ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะทางการปฏิบัติ เกิดสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน มีการกำกับดูแลการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning อย่างต่อเนื่อง ภายใต้โครงการนิเทศภายในห้องเรียน ซึ่งจัดอย่างต่อเนื่องทุกภาคเรียน ซึ่งช่วยกระตุ้นให้ครูมีนวัตกรรมที่เป็นเลิศ Best Practice และงานวิจัยที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ นโยบายการดำเนินการพาน้องกลับมาเรียน ทั้งโรงเรียนมีกระบวนการช่วยเหลือและป้องกันปัญหาต่างๆ เพื่อให้นักเรียนเรียนอย่างมีความสุข ประสบความสำเร็จในด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คำสั่งแต่งตั้งครูที่ปรึกษาประจำห้องเรียน เพื่อทำความรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อครูที่ปรึกษาจะทำการคัดกรองนักเรียนออกเป็นกลุ่ม ดังนี้ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา การป้องกัน ดูแล และช่วยเหลือนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา จะได้รับการช่วยเหลือและแก้ไขด้วยเทคนิคและวิธีการที่หลากหลาย เช่น การให้คำปรึกษาเบื้องต้น กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน จัดให้มีการส่งต่อภายใน โดยครูที่ปรึกษา ครูแนะแนว และครูฝ่ายกิจการนักเรียน ให้คำปรึกษาและช่วยเหลือตามความเหมาะสม ส่งผลให้โรงเรียนมีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนผ่านโปรแกรม Student Care และได้รับรางวัล เอ็ม โอ อี Award ด้านการบริหารจัดการศึกษาของสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบเอ็ด นโยบายการดำเนินงานโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนมุกดาวิทยานุกูล ได้กำหนดทิศทางให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ให้มีความพร้อมที่จะรองรับนักเรียน มีครูครบทุกชั้นเรียน มีห้องเรียนครบต่อจำนวนนักเรียน มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ได้แก่ ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการภาษาญี่ปุ่น ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องเรียนอาเซียน เป็นต้น มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หกสิบห้า คน นักเรียนทั้งสิ้น เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คน ในการพัฒนาโรงเรียน ได้แก่ การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น น้ำพริกกากหมู กิจกรรมบริษัทสร้างการดี ส่งเสริมการประกอบอาชีพ รวมถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนให้น่าอยู่ ดูแลอาคารเรียนให้เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้โรงเรียนมีคุณภาพมากขึ้น ดังปรากฏจากรางวัล และผลการดำเนินงานของผู้บริหาร ครู และนักเรียน นโยบายการดำเนินการ Learning Loss โรงเรียนมุกดาวิทยานุกูล ได้กำหนดแนวทางการแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น โดยดำเนินการเตรียมความพร้อม ปรับความรู้ในช่วงเปิดเทอม มีการแนะนำครูให้มีการปรับพื้นฐานการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ โดยให้มีทักษะทางสังคมที่ดี เริ่มต้นให้นักเรียนอยากมาโรงเรียน ส่งเสริมให้ครูจัดทำนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ของผู้เรียน หลังการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนมีความกระตือรือร้น และเข้าใจในบทบาทหน้าที่ เกิดความสุขเมื่อได้มาโรงเรียน นโยบายการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ทางโรงเรียนมุกดาวิทยานุกูล ได้ดำเนินการให้ครูผู้สอน แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้มีการติว และทดลองทำแบบทดสอบในปีการศึกษาที่ผ่านมา เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ รวมทั้งฝึกทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ของผู้เรียน โดยใช้เทคนิคกระบวนการสอนที่หลากหลาย เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะการคิดวิเคราะห์ และเกิดองค์ความรู้ด้วยตนเอง ส่งผลให้โรงเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลคะแนนการทดสอบระดับชาติ โดยรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับปีการศึกษาที่ผ่านมา นโยบายการดำเนินการด้านความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนมุกดาวิทยานุกูล มีแนวทางการดำเนินการจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ นอกจากนั้นมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยแก่ผู้เรียน เช่น กิจกรรมท้องก่อนวัยเรียน กิจกรรมค่ายเครือข่ายผู้นำเยาวชนไทยหัวใจสตรอง กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านภัยยาเสพติด ให้ผู้เรียนประเมินความเสี่ยงภัยอันตรายต่างๆ การช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนนักเรียนด้วยกัน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย สี่ ปีซ้อน ด้วยกระบวนการที่โรงเรียนมุกดาวิทยานุกูล ได้ดำเนินการมาทั้งหมดนี้ มุ่งเน้นเพื่อยกระดับทางการศึกษาให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาปฏิรูปประเทศ ด้านการศึกษา และนโยบายเร่งด่วน สพฐ Quick Policy สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน